พิธีเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกา ที่โดมอเนกประสงค์ชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดอกเตอร์รัชพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์โครงการ โดยก่อนจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการได้จัดให้มีการแสดงของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี เป็นชุดการแสดงกระท้อนหวานสราญรมย์ให้กับประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมงานได้รับชม
ยามเมื่อทานรสชาติดีเปลือกมีสีเหลืองนวลชวนซื้อ พัดลีลาสมยาพัดลีลา ไม่ได้รู้มีผลใหญ่เชิญดูกระท้อนดี
หลังจากการแสดงด้านหน้าเวทีสิ้นสุดลง พิธีกรกล่าวเชิญประธานในพิธีและกล่าวเชิญนายอำเภอเมืองลพบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการด้านหน้าเวที
จังหวัดลพบุรีประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงกับผมนายรัฐพล ธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรี ในนามของคณะกรรมการจัดงานต้องขอขอบคุณท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลกระท้อนหวาน และของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้จังหวัดลพบุรี ที่เรียกว่ากลมแป้นเปลือกบางรสหวานเนื้อปุยอร่อยทุกส่วน เป็นการยกระดับคุณภาพผลผลิตกระท้อนให้เป็นที่รู้จักอยู่ในความนิยมของผู้บริโภคกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีและกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงาน ในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
เรียนท่านปลัดจังหวัดลพบุรี ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี ท่านหัวหน้าส่วน ทั้งระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชน ท่านกำนันแพทย์ผู้ใหญ่บ้านนะครับ สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติพี่น้องเกษตรกรนะครับเรามี เรามีกระท้อน จี ไอ นะครับ ก็คือกระท้อนที่ขึ้นทะเบียนเป็นการบ่งชี้ถึงภูมิประวัติศาสตร์ เฉพาะแห่งเดียวนะครับ ผมได้แถลงข่าวแล้วก็ทราบจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านปลัดจังท่านเกษตรจังหวัดบอกว่า กระท้อนของเราเนี่ยระดับประเทศเรามีเพียง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ของเรานี่ดีอร่อย นะครับ อร่อยแล้วก็ไม่เพียงพอต่อการตลาดชุมชนจังหวัดของอำเภอนะครับ แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นี่ผมผมดีใจมากนะที่ท่านพูดถึงโคกเจริญนะอ่า พิธีกรบอกว่าผมต้องยืนนานใช่ไหมผมจะยืนนานกว่าถ่ายรูปอีกมีเรื่องเดียวที่หาห้ามไม่ได้เรื่องฝนนะเออแต่เนี่ย ท่านไปแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวดึกๆเที่ยงคืนก็ก็มากันแล้วกันช่วงนี้ก็บอกให้ท่านไปท่าวุ้งบ้านหมี่ก่อนไปลงนาก่อนนะครับเนี่ยก็ก็ต้องกราบเรียนว่าทุกคนที่มาร่วมที่อยู่ทางบ้านฟังการถ่ายทอดก็ดีนะครับก็กราบเรียนว่างานกระท้อนเราจะถึงวันพุธที่สองนะครับพุธที่สองเดือน กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็กราบเรียนเชิญพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ได้เดินทางมาร่วมงานกระท้อนของจังหวัดลพบุรีกระท้อนหวานของจังหวัดลพบุรีในวันนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้ว ไหนบอกว่าจะต้อง ให้ผม ให้ผมทำท่าใช่ไหมจะออกสเก็ตข่าวใช่ไหม ที่ที่ออกสเก็ตข่าวใช่ไหมเออเรา
ท่านรองอย่าเพิ่งไปบอกอะไรเขา
ก็ในโอกาสนี้
ท่านท่านผู้ว่าฮะ
ขอเปิดงานกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับเสียงปรบมือฮะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันตรงนี้ครับขออนุญาตตอนนี้ครับได้จัดเซตลองพนมมือแล้วกล่าว
ตอนนี้ เราก็พนมมือด้วย
เรา ขอให้การเปิดอีกครั้งหนึ่งนั้นสำเร็จไปด้วยดีไฟติดไฟติดไฟติดสา
สาธุ
ธุ เรา
สา
สาม
มสอง
สองหนึ่ง เอาแล้วนะครับผมบอกแล้วนี่ครับ
โอ้สวยงาม
การจัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้เป็นปีที่ สามสิบสอง กำหนดการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเปิดให้เข้าชมฟรีทุกรายการ ทำให้นักท่องเที่ยวและประชาชนบุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพที่มีอย่างหลากหลายชนิดและผ่านการคัดกรองมาอย่างดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายอำเภอเมืองลพบุรีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกตรวจผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารสดภายในงาน รวมถึงสินค้าโอท็อปของจังหวัดลพบุรี สินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์กระท้อนหวานแปรรูป การจัดแสดงและจำหน่ายพันธุ์ไม้เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมสำหรับกิจกรรมภายในงานทุกค่ำคืนจะมีการแสดงที่น่าสนใจประกอบด้วย การแสดงรีวิวประกอบเพลงจากสกลระดับอำเภอเมืองลพบุรี การแสดงพื้นบ้านไทยพวนโคกกระเทียม การแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยรามัน ไทยพวนถนนใหญ่ การเต้นบาสโลปไทยเบิ้งโคกสลุง การแสดงกลุ่มลาวเวียงบ้านหนองแขม ลาวเวียงบ้านป่าตาล การแสดงเซิ้งบั้งไฟอำเภอโคกเจริญ การแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์พวนรักวิถีถิ่นบ้านโคกกระเทียมการแสดงเซิ้งตะกร้าและกิจกรรมรำวงย้อนยุคโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองลพบุรี และยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ตามคำขวัญจังหวัดลพบุรีที่ว่า
วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกลิกกล้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์
นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ลพบุรีเมืองนี้รุ่งเรืองเรื่อยมา ทั้งการศึกษาการค้าและการปกครอง อุตสาหกรรมเกษตรกรรมข้าวน้ำเนืองนอง มหาชนแส่ซองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์